สวัสดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุคนจ้าตอนนี้นิลมุนกะฮอดเกาะแล้วจ้ะเกาะ Røst Røst <laughs> ออกเสียงยากกับพี่น้อง Røst เป็นเกาะเล็กๆทางเหนือของนอร์เวย์ใกล้ๆกันกับอยู่ในเขต area เดียวกันกับลูฟุตเตนนะจ๊ะพี่น้องลูฟุตเตนสันที่ซัมเมอร์ area ลูฟุตเตนพี่น้องคือนี่กะนิลมุนกับชินอนนี่จ้ะเป็นเป็นเกาะน้อยๆเล็กๆว่าจะมาเบิ่งนกกันจ้ะพี่น้องจ้า ว่าจะได้เห็นอยู่บ่เดี๋ยวเบิ่งว่าสภาพอากาศเป็นยังไงเดี๋ยวมื้ออื่นนี้ละมนจะพาออกไปแต่ตอนนี้หิวข้าวแห้งพี่น้องมาจ้ะกินต้มมาม่านำกันเพิ่งฮอดโรงแรมสามีบอกนกอะไรปูเพิ่นว่า นิลมนก็บอกโถกแก้แล้วเนาะ <laughs> นกโถก <laughs> ปะโถบ่แม่นว่ามีหลายอย่างมันเนาะ โอ้ย เดี๋ยวมานั่งวิจัยซื้อนกให้ผัวเบิ่งแล้วสิฮู้บ่วะแต่บ่แม่นคนบ้านเธอ กล้องนิลมนซูมได้เท่านี้เด้อจ้ะพี่น้องเสียงดังไหมคะ คืนนี้นิลมนสินอนได้ปะเนาะเสียงนกเสียงกาก็ฮ้องโวกวากโวกวากอยู่พี่น้อง เกาะนี้จะเป็นพวกนกหลายๆ ชนิดนานาพันธุ์นะพี่น้องอยู่ เป็นนกวากวากพี่น้องจ้า เทิงหลังคามีแต่นกเลยพี่น้องเลยนกเต็มเลยจ้ะ พาส้มนกส้มหยังไปเนี่ยนี่ละมนก็ได้ นอนเกาะค่ะคืนนี้เป็นชาวเกาะ กล้องนิลมนซูมเลยตอนนี้จะพี่น้องจ้า สวยไหมสวยไหมอิจฉานิลมนไหมคะ <laughs> เป็นชาวเกาะค่ะ เป็นบ้านล่างบ่เนี่ย พี่น้อง อยู่ห่างไกล จากผู้คนพี่น้อง เป็นชาวเกาะ ชมนกชม อย่างไปแนวนี้แหละพี่น้องจ้ะโยนที่ฮาเดอะโบ๊ทไปเดี๋ยวโยนคันไหนนะ แน่ๆนี่อาจจะเป็นเรือที่นั่งชมนกพี่น้อง อย่าเตียงไปอย่า เป็นเรือที่พวกนิลมนที่เช่าไปชมนกกันพี่น้องนะจ๊ะที่โรงแรมแห่งนี้จ้ะ คิดว่านะ ไปแบบเป็นหมู่เป็นใกล้เป็นทั่วไปกันนะพี่น้อง ได้ยินน้ำหนูอยู่บ่หนูที่นอนรับอยู่เมื่อคืนเนี่ย <laughs> โอ้งามพี่น้องไง ธรรมชาติล้วนๆ สามีเป็นคนเลือกเกาะนี่พี่น้องเออเพิ่นอยากมา ตามใจเพิ่น นู่นละเมารถเมาเรือสิตายแล้วเนี่ย มือสั่นตาลายเลยพี่น้องโทษเด้อ ยานให้เช่าถีบด้วยเด้อพี่น้อง ของของโรงแรมจักรยานของโรงแรมขันจะวิคันโหลดนะ สีแก เยอะมาก นกเยอะมากพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งทำกันเนี่ยนกหลายขนาดมันแบ่งเวรกันออกทำมาหากิน ที่จริงเยอะกว่านี้อีกถ้าแดดออกน้องถ้าแดดออกจะเต็มหลังคาเลยจ้ะ โอ้ยหนาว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  เฮ้ย มองทางด้านหนึ่งจ้ะ เออที่นี่เป็นของเก็บของเขานะ แกลเลอรี่ให้คนเช่าเหมือนกันพี่น้อง พวกที่เป็นครอบครัวมาเขาจะจะเช่าแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้ะสูงเออเดียว ไม่เคย ฟิตตีกันไป ถ้ามาแบบครอบครัวเช่าแบบนี้น้องแกลเลอรี่ <laughs> เกือบตกพี่น้องเลยเกือบตก
Moet je maar voorzichtig zo
เกือบตกพี่น้อง เพื่อจะคลิปเดียวนี่เราบริตายก่อนแล้ว ตกบันไดเกือบตกบันไดเรา เป็นบ้านเก่าๆแก่ไม่ใช่บ้านผีไม่ใช่บ้านอะไรใช่เป็นบ้านเก่าแก่ไม้ที่แข็งแรงมากไม้แข็งแรงมาก ผู้ใหญ่ที่พาทัวร์มันก็พา มาบอกนะ โอ้พี่น้องนะโอ้ย นี่ของเราคือกันพี่น้องเอ้ยของผู้ใหญ่พานิรมนชม โรงงานป่า แฟนแฟนของนิรมนเพิ่นชอบนกพี่น้อง น้ำใสมาก นี่เป็นโรงแรมที่นิรมนเช่า ห้องที่หน้าต่างเปิดนะคือห้องนิรมนแต่พี่น้องที่นิรมน โรงแรมนะจ๊ะ เจ้าของโรงงานปลาเพิ่นเป็นเจ้าของโรงแรมตรงนี้ด้วยค่ะ ก็ตรงนี้ด้วย ก็เป็นหลายๆอย่างในเกาะแห่งนี้จ้ะพี่น้องเกาะ Røst นี่ละมนก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะจ้า ชมนกที่เกาะ Røst จ้าพี่น้องจ้าขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ